ข้อนี้เขาบอกว่า ถังใบหนึ่งครับ ทนแรงดันได้ หก บรรยากาศ ขณะเกิดเพลิงไหม้ครับ อุณหภูมิเพิ่มจาก ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเนี่ยเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เดิมถังมีความดัน สาม บรรยากาศ อยากทราบว่าความดันขณะเกิดเพลิงไหม้เนี่ยครับ เป็นเท่าไหร่ และจะระเบิดหรือไม่ อ่า ข้อนี้จะเห็นได้ว่ามีการเปรียบเทียบและเพราะ ยี่สิบเจ็ด องศากลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศา เป็นโจทย์ลักษณะที่เป็นไงครับ มีการเปรียบเทียบใช่ป่ะ ถ้าโจทย์ลักษณะมีการเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าเรายังไม่ชำนาญเนี่ยครับ เราก็ตั้งกฎของแก๊สก่อน คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที จะเห็นได้ว่าถ้าถังเนี่ย อ่ะ ลองวาดถังดู ถังเนี่ย เกิดเพลิงไหม้เนี่ยครับ อุณหภูมิสูงขึ้นใช่ป่ะ แต่แน่นอนว่าอากาศในถังเนี่ย ปริมาณอากาศของมันจำจำนวนมวลต้องเท่าเดิมแน่ๆ ดังนั้น N เป็นค่าคงที่ และ R เป็นค่าคงที่แน่นอนอยู่แล้ว และข้อนี้ครับ T เป็นคง T เป็นค่าคงที่ไหมเอ่ย T เนี่ยแน่นอนว่าไม่คงที่ใช่ป่ะครับ เพราะมีการเปลี่ยนอุณหภูมิจาก ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส กลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อ่า มาดูตัวแปรต่อไปครับ P เป็นค่าคงที่ไหมครับ อ่า ถ้าอ่านจากโจทย์เนี่ย ก็รู้อยู่แล้วครับว่า P มันไม่ใช่ค่าคงที่แน่นอน อ่า แล้วตัวแปรต่อไปล่ะ V ล่ะ อ่า ตัวนี้ต้องระวังนะครับ V เนี่ยเป็นถังเดิม เรามาพิจารณาก่อนครับ ถังแก๊สเนี่ยเป็นถังเดิม ดังนั้นถ้าถังเดิมไม่เกิดการบุบหรือไม่เกิดการแตกอะไรเนี่ย แสดงว่า ถ้ามันเป็นถังเดิมนะ แสดงว่าเป็นยังไงครับ ปริมาตรก็ต้องคงเดิมใช่ป่ะ แสดงว่าถังเนี่ยถังเดิมปริมาตรก็ต้องคงที่ นั่นเอง อ่า ปริมาตรคงที่ดังนั้น ตัวนี้เป็นกฎของอะไรเลย กฎของเกลูแซกเลยใช่ป่ะ เพราะเป็นการเปรียบเทียบความดันกับอุณหภูมิเกลูแซก ก็ก้อนนี้เป็นค่าคงที่จะได้ว่าถ้าย้าย t มาครับ ก็ได้ว่า p ส่วน t เท่ากับ n ส่วน r แล้วก็ nr แล้วก็คูณ v ซึ่งก้อนนี้เป็นค่าคงที่ให้เป็น k ถ้าจะเปรียบเทียบครับ ก็จะได้ว่า p หนึ่งส่วน t หนึ่งเท่ากับ p สองส่วนด้วย t สอง อ่า ก็ พี หนึ่ง เป็น เป็นบรรยากาศใช่ไหมครับ ถ้าพี่ให้สภาวะแรกเนี่ย เป็นสภาวะที่หนึ่ง สภาวะหลังเนี่ยเป็นสภาวะที่สองอ่ะ พี หนึ่ง ก็ต้องเป็นจากสามบรรยากาศใช่ป่ะ ที หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับ ที หนึ่ง เป็น ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส พี สอง เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ ที สอง เป็น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อ่า โอเค ถ้าพี่ทำอย่างนี้ถูกไหมครับ อ่า พี่ทำอย่างนี้เจ๊งเลยใช่ป่ะ เจ๊งตรงไหนครับ เจ๊งตรงนี้ไง เพราะว่าใช้องศาเซลเซียสไม่ได้ใช่ป่ะ ต้องใช้เคลวิน น้องอาจจะลองทำเซลเซียสดูก็ได้นะ แต่คำตอบที่ได้แน่นอนว่าไม่เท่ากัน เพราะมันใช้ไม่ได้ อ่ะ ดังนั้นต้องเปลี่ยน ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเป็นเคลวินก่อนใช่ป่ะ โดยความสัมพันธ์ของเราคืออะไร เคลวินเนี่ย เท่ากับองศาเซลเซียสบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ป่ะ ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสก็ต้องเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม บวก ยี่สิบเจ็ด เป็น สามร้อย เคลวิน ใช่ป่ะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อ่ะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ก็ต้องเป็น อ่ะ เอาบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ได้ เท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบ ใช่ป่ะครับ ห้าร้อยห้าสิบ เคลวิน อ่า จาก สามร้อย เป็น ห้าร้อยห้าสิบ เคลวิน อ่า ตอนนี้เราเทียบได้ยัง เทียบได้แล้วใช่ป่ะ ก็ พี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย ที สอง พี หนึ่ง เป็น สาม บรรยากาศ ที หนึ่ง เป็น สามร้อย เคลวิน พี สอง ที สอง เป็น ห้าร้อยห้าสิบ เคลวิน ก็ได้แล้วอ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ครับ สามตัดสามสิบ ย้าย ย้าย ห้าสิบห้า ขึ้นไปได้ ห้าสิบห้า ส่วนสิบ เท่ากับ ห้าจุดห้า เท่ากับ พี สอง แสดงว่า พี สอง เป็น ห้าจุดห้า บรรยากาศใช่ป่ะครับ อ่ะ แสดงว่าอยากทราบว่าความดันขณะเกิดเพลิงไหม้เป็นเท่าไหร่ ก็เป็นเท่าไหร่ ห้าจุดห้า บรรยากาศ อ่า จะเห็นได้ว่าถ้าพี่ใช้ตัวเนี้ยเป็นหน่วยบรรยากาศ พี สอง ก็จะได้เป็นหน่วยบรรยากาศด้วยใช่ไหมครับ ก็ได้หน่วยบรรยากาศด้วย แต่ว่าถ้าพี่ใช้ตัวเนี้ยเป็นหน่วยนิวตันต่อตารางเมตร พี สอง ก็จะกลายเป็นนิวตันต่อตารางเมตรด้วยใช่ไหม แต่ว่าพี่ใช้บรรยากาศก็ อ่า ก็ได้ ห้าจุดห้า บรรยากาศ และเขาบอกว่าจะระเบิดหรือไม่ ระเบิดไหมครับ ก็ถังมันทนได้ห้า ถังมันทนได้ตั้งหกอ่ะ แต่ว่าความดันของเราแค่ ห้าจุดห้า เอง ดังนั้นก็ไม่ระเบิดใช่ป่ะ อ่า ข้อนี้ก็ตอบ ห้าจุดห้า บรรยากาศและมันไม่ระเบิดครับ โอเค โดยสรุปแล้วข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบใช่ป่ะ ถ้าเราจำกฎของเกลูแซกไม่ได้ก็ตั้งกฎของแก๊สก่อน แล้วก็ดูว่าตัวแปรไหนมันคงที่ ซึ่ง จากข้อนี้ถังเนี่ยเป็นถังเดิมใช่ป่ะครับ ดังนั้นปริมาตรของมันคงที่ ดังนั้นก็เทียบเลย พี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วน ที สอง แต่ที่ต้องระวังคือ C เนี่ยครับ เออ T เนี่ยครับ อุณหภูมิเนี่ยต้องเป็นหน่วยเคลวินใช่ป่ะ จะเป็นเซลเซียสได้ไหม ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนให้เป็นเคลวินก่อน โดยความสัมพันธ์เคลวินเท่ากับ เซลเซียสบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ป่ะ ก็ อ่าก็ตั้งสมการแล้วตัดออกมาครับ ได้ พี สอง เป็น ห้าจุดห้า บรรยากาศ และ ถังเนี่ยทนได้ หก บรรยากาศ ดังนั้น ไม่ระเบิดใช่ป่ะ โอเค จบครับ